ทานที่ชื่อว่ามีผลมาก หลวงปู่เหรียญวรลาโภ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม พระองค์จึงได้ทรงอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบอะไรต่ออะไรให้พุทธบริษัททั้งหลายฟังหลายสิ่งหลายอย่าง ดังเช่นทรงเปรียบเทียบไว้ว่า นาทั้งหลายมีหญ้าเป็นโทษ หมู่สัตว์นี้มีราคะ โทสะ โมหะเป็นโทษ เพราะฉะนั้นทานที่ให้แก่ผู้ที่สิ้นราคะ โทสะ โมหะ จึงชื่อว่ามีผลมาก ลองคิดดู พระองค์ทรงเปรียบเทียบไว้อย่างนี้เป็นความจริงหรือไม่ เราผู้ฟังเราเห็นตามหรือไม่ ลองพิจารณาดูว่า นาทั้งหลายมีอะไรเป็นโทษ มันก็มีหญ้าเป็นโทษไม่ใช่หรือ บางทีบางคนอาจจะไม่เข้าใจเลยว่า นาทั้งหลายมีหญ้าเป็นโทษ ก็ต้องอธิบายอีกทีหนึ่ง นานั้นธรรมดาเราต้องปลูกข้าวลงไป เมื่อข้าวเจริญงอกงามขึ้น หญ้ามันก็เจริญขึ้นตามกัน หญ้านั้นมันก็ไปแย่งกินอาหารข้าว ข้าวนั้นได้อาหารไปเลี้ยงลำต้นไม่เพียงพอ มันก็ไม่งาม มันก็ซูบซีดไปอย่างนี้แหละ เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า นาทั้งหลายมีหญ้าเป็นโทษ ถ้าหากว่าเราไปถอนหญ้านั้นออกเสีย ต้นข้าวนั้นมันก็รากข้าว มันก็หาอะไรหล่อเลี้ยงลำต้นของมันได้เต็มที่ อันนี้ฉันใดก็ฉันนั้น ท่านทั้งหลายที่ทายกทายิกาได้ถวายแก่ท่านผู้สิ้นราคะ โทสะโมหะ จึงชื่อว่ามีผลมาก ถ้าไปให้แก่ท่านผู้หนาแน่นไปด้วยราคะ โทสะโมหะ ไม่มีผลมาก เพราะอะไร เพราะเหตุว่าจิตใจของผู้ให้นั้นไม่มีความเลื่อมใสมาก คือไม่มีความเลื่อมใสผู้รับทาน เพราะมองเห็นว่าผู้รับทานนั้นเต็มไปด้วยกิเลส ให้ด้วยความจำใจอย่างนี้ ความพอใจในการให้ไม่เต็มที่ สาเหตุที่อานิสงส์ไม่แรง ถ้าเรามองเห็นว่าท่านผู้รับทานของเรานั้น ท่านละราคะ โทสะ โมหะได้จริง ในความรู้สึกของเรา ถ้ามันเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาได้ แล้วเราก็เต็มใจให้เลย ได้เกิดความเลื่อมใสในใจ หลังจากที่ให้ไปแล้วก็ดีอกดีใจ อิ่มใจอยู่ไม่รู้หาย เพราะเหตุนั้นมันจึงไม่มีผลมาก เหตุที่พ้นทุกข์ไม่ได้ เหตุที่คนเราจะพ้นทุกข์ในสงสารไม่ได้ ก็เพราะมันไม่ยอม ไม่ยอมภาคเพียรพยายาม ปลงวางขันธ์ห้านี้ มีแต่ยึดแต่ถือเอาไว้อยู่อย่างนั้น ถือไว้เท่าไหร่ ก็ยิ่งสะสมกิเลสให้หนาขึ้นเท่านั้น ไม่สามารถที่จะทำความดีให้สูงขึ้นไปได้เลย เพราะว่ากิเลสเหล่านั้นมันมาขัดขวางอยู่เรื่อยไป จะทำความดีคือว่าทำใจให้สงบ ระงับจากความโลภ ความโกรธ ความหลง มันทำไปไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น ผู้ที่จะบรรเทากิเลสเหล่านี้ลงได้ จะต้องมาปล่อยวางขันธ์ห้านี้ลงไป อย่าไปสำคัญว่าเป็นเราเป็นของของเรา นี่แหละมันถึงจะบรรเทากิเลสเหล่านั้นลงได้ เราจะไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าหรือ อย่างนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนแหละ ที่จะต้องพิจารณาตัวเอง จะให้คนอื่นพิจารณาตัวเองไม่ได้ดอก ถ้าเราพิจารณาเห็นได้แล้ว เราเว้นเด็ดขาดได้ ชื่อว่าปฏิปติบูชา การปฏิบัติบูชาพระคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นการบูชาอย่างยิ่ง เป็นไปเพื่อพ้นจากบาปจากกิเลส บาปอาธรรมกรรมอันชั่วทั้งหลาย ก็ชื่อว่าพ้นทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้นนั่นเอง คำว่าพ้นจากบาปมันเป็นอย่างนั้น ก็เมื่อพ้นจากนรกแล้วจะไปไหน เมื่อไม่ไปตกนรกแล้ว ตายไปมันก็ไปสวรรค์เท่านั้นแหละ ทางไปแห่งจิตใจคิดดูให้ดี ไม่มีทางอื่น แต่ผู้ได้บำเพ็ญฌานสมาบัติให้บังเกิดขึ้นนั้นมีน้อยหรอก ไปสู่พรหมโลก อันผู้ทำความดีละความชั่ว ชำระใจของตนให้สะอาดดังกล่าวมานี้ แล้วไปสวรรค์แหละ หกชั้นนั่นแหละ ชั้นใดชั้นหนึ่ง ไม่ไปไหนนะ ไอ้คนที่ไปสวรรค์ไม่ได้ เพราะอะไรล่ะ เพราะมันชำระบาปยังไม่หมด มันยังมีบาปพัวพันอยู่ เช่นอย่างว่าพ้นจากนรกมาแล้ว บุญกุศลมีอยู่ แต่ว่าไม่มากพอ จะไปสวรรค์ได้ ก็มาเกิดเป็นคน ไอ้บางที ไอ้เรามาเกิดกันอยู่นี่นะ อาจจะพ้นจากนรก แล้วมาเกิดเป็นคนก็ได้ หรือว่าพ้นจากสัตว์เดรัจฉาน แล้วมาเกิดเป็นคนก็ได้ บางทีก็จุติจากสวรรค์มาเกิดเป็นคนก็ได้ แต่เราระลึกชาติหนหลังไม่ได้ มันจึงรู้ไม่ได้ แต่รู้ไม่ได้ เราก็พออนุมานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ถ้าผู้ใดจุติจากเทวดาลงมาเกิดเป็นคนอย่างนี้ คนผู้นั้นย่อมเป็นคนดีแน่เลย เป็นคนใจบุญ กลัวบาป มีเมตตาจิต ไม่คิดอิจฉาเบียดเบียนบุคคลอื่น สัตว์อื่น คนผู้เช่นนั้นแหละ เราก็พอเดาได้เลยว่า ต้องมาจากเทวดาแน่นอน เพราะว่าผู้ที่จะเป็นเทวดา มันก็ต้องละบาปตั้งแต่ไปเป็นมนุษย์เสียก่อน เมื่อละบาปแต่เป็นมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นเทวดา พอหมดบุญจากเทวดามาเกิดเป็นมนุษย์อีก นิสัยเก่าก็ติดตามมา นิสัยเป็นคนใจบุญมีเมตตาอารี ก็นั่นแหละ มันก็ติดตามมาอย่างนี้ บางคนมาเกิดในโลกนี้ ใจดำอำมหิต ไม่มีเมตตาอารี โกรธง่าย ชอบข่มเหงผู้อื่น ชอบดูถูกดูหมิ่นผู้อื่นอย่างนี้ ก็แสดงว่าต้องพ้นจากนรกมา หรือพ้นจากเปรตมา พ้นจากสัตว์เดรัจฉานมา แล้วมาเกิดเป็นคน เราก็พออนุมานได้ ดูกิริยาท่าทางของบุคคลแต่ละคนนั่นล่ะ มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นคุณธรรมเหล่านี้อย่าไปว่าต่ำๆนะ เหตุฉะนั้นการแสดงนี้จึงย้ำแต่เรื่องบาปที่หลายกว่าอย่างอื่น เพราะว่าคนส่วนมากไม่สนใจที่จะละบาปออกจากกาย วาจาใจของตน ว่าอย่างละก็ละให้เบาลงหน่อย เห็นว่ามันไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนอะไร มันสบายสบายอยู่ก็แล้วไป ไม่คิดที่จะละมันอีกแล้ว ไอ้อย่างนี้ไม่ถูกต้องให้เข้าใจกันใหม่ ต้องเพียรละเอาจนหมดนั่นแหละบาปนี้ ไม่ให้มันเหลืออยู่ในจิตใจเลย แล้วนั่นล่ะ ต่อจากนั้นไป แล้วก็จะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบเท่าถึงพระนิพพาน ดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้